สวัสดีค่ะอยู่กับบาคาร่าค่าย Sexy บาคาร่าทุกคนค่ะวันนี้นะคะน้องก็นำในกลุ่มเหมือนเดิมค่ะพี่ๆค่ะอ่าตอนนี้ก็พาในกลุ่มบวกมาแล้วสามไม้นะคะในกลุ่มบวกมาแล้วสามไม้ทุกคนมา ตอนนี้กำไรขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะพี่ๆค่ะใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่าที่น้องนำอยู่นะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยหรือว่าจะเป็น แอท บี เอ็ม เจ็ดเก้า กันเข้ามาได้เลยนะคะ ขั้นตอนการเข้ากลุ่มทุกคนค่ะเพียงสมัครสมาชิกหนึ่งใบแดงเท่านั้นนะคะก็สามารถเข้ากลุ่มนำเล่นได้เลยนะจ๊ะใครที่เป็นสมาชิกที่สมัครไม่ถึงหนึ่งใบแดงนะคะก็ไม่สามารถเข้ากลุ่มได้นะจ๊ะเราค่าให้เข้าได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นค่ะอ่ะแล้วก็แถมสูตรบาคาร่า เอ ไอ ไปให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะไม้นี้ใส่ไปที่น้ำเงินปังโอ้โห โชว์โอ้โหหน้าแปดอัดสวยเลยทุกคนโอ้โหสวยงามจริงๆค่ะบวกมาค่ะไม้ที่สี่นะคะ สวยงามไปจ้าบวกมาค่ะไม้ที่สี่ไปจ้าฉ่ำแฉะสุดๆก็สมาชิกในกลุ่มตอนนี้ก็พากันบวกทวนนาเลยนะจ๊ะมาไม้นี้ก็ต่อไปด้วยน้ำเงินนะคะ ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะทุกคนค่ะบางวันก็ติดภารกิจนิดหน่อยนะคะในกลุ่มนะคะเราก็เออมีอาเซียนหลายๆท่านนะคะนำในกลุ่มอยู่เหมือนกันนะจ๊ะก็ไม่ได้มีแค่อีแหล่นะคะก็มีหลายๆคนนะคะทุกคน มีหลายคนเลยที่นำในกลุ่มนะคะสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยว่าจะ เอ่อนำเอ้ยว่าจะตามช่วงไหนทุกคนเราจะนำ เราจะเริ่มนำบาคาร่านะคะเริ่มเวลาสามโมงนะคะช่วงเวลาสามโมงเย็นทุกคนค่ะเป็นช่วงเวลาช่วงแรกนะคะจนไปถึงสองทุ่มเลยนะคะช่วงสองทุ่มก็จะเป็นช่วงกิจกรรมทายผลนะคะเพียงทายผลบาคาร่าถูกสิบไม้นะคะทุกคนค่ะ เพียงทายผลบาคาร่าถูกสิบไม้นะคะก็สามารถรับฟรีๆไปเลยนะจ๊ะสามใบแดงจ้า มาอีกสองไม้เดียวเราก็จะพอเลยละกันทุกคน รอบนี้ใส่ไปที่แดงตอนนี้ก็บวกมาแล้วห้าไม้นะคะกำไรขึ้นมา สองพัน กว่าแล้วทุกคน ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบเลยนะจ๊ะมีจำนวนจำกัดต่อวันนะคะทุกคนค่ะบอกเลยมีจำนวนจำกัดต่อวันนะคะเอาไม้นี้ก็บวกมาเป็นไม้ที่หกนะคะ เราจะให้เข้ากลุ่มนะคะสิบคนต่อวันเท่านั้นนะคะทำไมต้องจำกัดล่ะอ่ะก็เพราะว่าในอ่าเซียนหลายๆท่านนะทุกคนเขาก็จะดึงสมาชิกแต่ละคนนะสมาชิกของตัวเองเข้ากลุ่มนะคะอ่าดึงทีอ่าดึงเข้ากลุ่มทีแบบ ทีละสิบยี่สิบคนนะทุกคนถ้าเราดึงทีเดียวอ่ะไลน์มันจะบั๊กนะคะเดี๋ยวไลน์เสียทุกคนคะเราต้องมีจำนวนจำกัดนะคะเพื่อความรวดเร็วเพื่อความสะดวกสบายใจของแอดมินนั่นเองจ้าฉันจะทำตามใจฉันอะทำไมอะเอออะหยอกหยอกหยอกนะจ๊ะสิบคนต่อวันเท่านั้นทุกคน อารอบนี้ห้าแต้มห้าดึงสามมาดีแน่จริงอ่ะเฮ้ยดึงสามจริงด้วยแปดหลังดึงเจ็ดเข้าไปดิอ้ายบิ๊กโบไปค่ะดอกนี้บวกไปเจ็ดไม้ช่ำๆทุกค น โอ้โห บวกมา สี่ร้อย เลยค่ะ รอบนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ทุกคนนะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บวกในกลุ่มฉ่ำๆกำไรแฉะๆเลยทุกคน บวกมาสุดยอดบวกยกกลุ่มยกตีเลยจ้ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะจ๊ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามีอะไรมาแจกนะจ๊ะสำหรับคนที่ติดตามช่อง YouTube นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็บ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ